ก็คุณออมนะคะจะมีปัญหาเรื่องหน้าแห้งอยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็มีเรื่องรูขุมขนที่กว้างวันนี้คุณออมก็มาปรึกษา Skin Dezign Clinic ก็คือแนะนำให้ฉีดเป็นตัวรีจูรันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรีจูรันนะคะของแท้สั่งจากบริษัทนะคะผ่านอย.ไทยนะคะเราจะเช็คได้จากมีการสแกน QR code ตรงนี้นะคะแล้วก็จะเห็นว่ามีฉลากภาษาไทยด้านหลังด้วยนะคะในกล่องหนึ่งนะคะจริงๆเขาจะมี2หลอดนะคะหลอดหนึ่งเนี่ยก็จะมี2 cc นะคะจะมีเข็มมาให้ในตัวด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นรีจูรันของแท้นะคะ ตัวรีจูรันเนี่ยเป็น PN เข้มข้น 2% นะคะ PN เนี่ยย่อมาจาก Polyribonucleotide หรือว่า Polynucleotide นะคะ เขาก็จะเป็นสารประกอบส่วนหนึ่งของ DNA ในมนุษย์เรานะคะ ซึ่งตัวรีจูรันเนี่ยเขาจะสกัดมาจากตัว DNA ของแซลมอนนะคะ การที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะไปซ่อมแซมได้ลึกถึงระดับ DNA นะคะ โดยที่หน้าที่หลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นการฟื้นฟูเป็นหลักทำให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยสามารถกลับมาทำงานได้ปกติมากขึ้นนะคะ การทำงานของเซลล์สร้างเม็ดสีนะคะ ก็จะกลับมาปกติมากขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้หลังฉีดเนี่ยก็คือหน้าเราเนี่ยจะมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะสีผิวจะเรียบเนียนมากขึ้น สม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ แล้วก็บางคนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างเนี่ยก็จะได้ผลลัพธ์คือรูขุมขนจะกระชับขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ฉีดรีจูรันให้น้องออมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีเหมือนตุ่มเล็กๆ เป็นตุ่มคล้ายๆยุงกัดนะคะ ประมาณ 1-2 วันก็จะเริ่มจางลงแล้ว ก็สังเกตว่าหลังจากฉีดเสร็จเนี่ยไม่มีรอยเขียวช้ำอะไรนะคะ อาจจะมีรอยเข็มนิดหน่อย ซึ่งรอยเข็มเนี่ยประมาณสักวันเดียวก็หายไปแล้วค่ะ หลังจากฉีดเสร็จ 2 ชั่วโมงเนี่ยรูเข็มจะเริ่มปิดแล้ว ก็สามารถแต่งหน้าแล้วก็ไปต่อได้เลยนะคะ ก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรชัดเจนนะคะน้องออมก็คือใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะคะ อาจจะหลีกเลี่ยงพวกอะไรที่ร้อนๆจัดๆอย่างเช่นซาวน่าอะไรเงี้ยนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้มีผลมาก เจ็บไหมคะน้องออม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
<laughs> ไม่เจ็บเลยนะคะ
คุณหมอมือเบามาก
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะน้องออมก็แค่แปะยาชาก่อนทำ45 นาทีนะคะ ตอนทำก็มีน้ำแข็งช่วยประคบนิดนึง ตอนฉีดจริงๆเนี่ยไม่เจ็บอย่างที่คิดนะคะ